ลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากได้ Nissan March คันนี้นะคะ รถ อิโคคาร์ฉบับประหยัดนะคะ ประหยัดน้ำมันดีมากๆเลยนะคะ ในราคาผ่อนไม่เกิน สี่พัน บาทนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับวังรถขายรถค่ะ จากรถบ้านคุณวิทยานะคะ วันนี้นะคะก็มีรถสวยๆเข้ามาให้ดูให้ชมอีกคันหนึ่งนะคะ ก็คือเจ้าตัว Nissan March นะคะ คันนี้รถเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะคะ เป็นตัว E เกียร์ออโต้รถปี สองพันสิบสอง คันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลยนะคะ ซื้อจากเจ้าของโดยตรงเลย เป็นรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้รถอิโคคาร์ประหยัดประหยัดนะคะ แล้วผ่อนไม่เกิน สี่พัน บาทนะคะ ก็แนะนำเรียนเชิญที่รถบ้านคุณวิทยานะคะ เดี๋ยวเราไปดูไปชมกันว่ารถจะสวยแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับ Nissan March คันนี้นะคะ เจ้าของเก่าดูแลดีมากๆเลยนะคะ รถสวยค่ะ สีบางเดิมนะคะ รถเข้ามาเดิมๆยังไม่ได้ทำสีนะคะ นี่คือสภาพจริงที่เข้ามาโดยยังไม่ทำสีเลยนะคะ คันนี้ มีมาพร้อมแม็กขอบ สิบห้า นะคะ ยางใหม่อยู่นะคะ ดอกยางยังเต็มอยู่ใช้ได้อีกยาวๆนะคะ รถสวยนะคะ สภาพเดิม ด้านหน้าด้านท้ายยังสวยอยู่นะคะ ดูข้างหลังหน่อย ฮะดำด้านหลังสามารถมีที่เก็บสัมภาระได้เยอะอยู่นะคะ แล้วก็ด้านท้ายนะคะ มียางอะไหล่ แล้วก็เครื่องมือครบพร้อมเลยค่ะนะคะ แม่แรงยางอะไหล่ครบเลย ยางอะไหล่ยังใหม่อยู่นะคะ ไม่เคยใช้งานเลยนะคะ สวยนะคะ กว้างอยู่ แล้วตัวนี้ก็สามารถถอดออกได้ แล้วก็สามารถพับเบาะลงไปได้ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูดีกว่า นี่ สมมุติว่าเอานี้ออก แล้วเราก็ดึงตัวนี้ขึ้นมา ติดอะไรอะ ถ้าแดม พับลงไปได้ เรียบอยู่นะคะ กว้างขวางดี พับได้ทั้งสองข้างเลยนะคะ แต่ว่า เอาไว้ก่อน เดี๋ยวมาเก็บ <laughs> โดยรวมนะคะ สภาพถือว่าดี รถยังไม่เคยทำสีเลยนะคะ รถสวย ไปดูข้างในกันหน่อยก่อนดีกว่า ทะดำ มาดูโครงสร้างกันนะ สำหรับภายในนะคะ สีเป็นโทนสีดำนะคะ ออกแบบมา สวยนะคะ มีติดสติ๊กเกอร์แต่งมาให้ด้วย Kevlar นะคะ เบาะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ช่องแอร์ก็มีออกแบบมาให้ สี่ ช่องนะคะ แอร์เป็นระบบ manual วิทยุใช้ได้ปกตินะคะ ซี ดี ดี วี ดี นะคะ มีที่เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ครบนะคะ ระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ ซี วี ที ที่วางแก้วน้ำมีให้ สี่ ช่องนะคะ ตรงกลางคอนโซล สอง ช่องนะคะ แล้วก็ตรงแผงประตูนะคะ ฝั่งละ หนึ่ง ช่อง โดยรวมถือว่าสวยนะคะ สภาพรถยังสวยอยู่ ภายในนะคะ ด้านหลังกว้างขวางดีนะคะ ผู้โดยสารด้านหลังสามารถนั่งได้สบายๆทะเลมนี่ กว้างเลยแหละสำหรับข้างหลัง รถยังสวยนะคะ ข้างบนเพดานถือว่าสะอาดดีมากๆเลย เดี๋ยวไปดูโครงสร้างแล้วก็โครงสร้างรอบคันแล้วก็เครื่องกันค่ะ มานั่งที่ภายในแล้วมาดูไมล์กันหน่อยดีกว่า คันนี้ไมล์น้อยนะคะ รถปี สองพันสิบสอง ปีนี้ สองพันสิบสาม ยี่สิบสาม แล้ว สิบเอ็ด ปีนะคะ ไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนห้าพันห้าร้อยสามสิบแปด กิโลเท่านั้นนะคะ โดยรวมออกแบบมาดีนะคะ เน้นประหยัดมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ ฝั่งนี้ก็จะมีปรับกระจกมองข้างไฟฟ้านะคะ อันนี้ส่วนกระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ บานคนขับจะเป็นออโต้นะคะ โดยรวมถือว่า รถยังสวยอยู่นะคะ เจ้าของเก่าดูแลดีมากๆค่ะ คันนี้ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ เน้นใช้งานเน้นประหยัดนะคะ ดูโครงสร้างกันนะคะ โครงสร้างฝั่งคนขับนะคะ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบสวยนะคะ สวยกริบนะคะทาดามไปค่ะ ไปบานต่อไปกันต่อมาค่ะ เรารับประกันโครงสร้างนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะคะ ครบทุกจุดเลยนะคะ สวยกริบค่ะ การันตีไม่มีพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทาดามรถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้างนะคะ ก็อาจจะมีฝุ่นเยอะนิดนึง นี่สกริปนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบค่ะ ตามหัวน็อตนะคะ ยังไม่มีรอยไขรอยแกะนะคะ สวยเดิมเลยนะคะ เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดนะคะ ร้านเราการันตีเลือกรถเหมือนเลือกมาใช้เองค่ะ อยากให้ลูกค้าได้รถดีๆ รถสวยๆ ไปใช้งานเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูโครงสร้างด้านหน้ากันต่อว่าสวยเดิมจริงไหม ไปดูกันค่ะ มาดูโครงสร้างด้านหน้าเครื่องกันนะคะ ว่าจะสวยเดิมไหม เครื่องแห้งดีนะคะ ไม่มีรอยน้ำมันหยดเยิ้มอะไรนะคะ รถสวยค่ะ โครงสร้างด้านหน้าซ้ายขวายังเดิมอยู่นะคะ ไม่มีรอยแกะรอยไขนะคะ รถเดิมสวยค่ะ เดี๋ยวไปสตาร์ทให้ฟังเสียงกันหน่อยดีกว่าว่าเครื่องเดินเรียบดีไหม ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เครื่องยังเดินเรียบดีนะคะ คันนี้เป็นรถเครื่องเบนซิน หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ เป็น เครื่องเบนซิน รถสวยๆแบบนี้นะคะ ก็อยากให้ลูกค้าได้เอาไปลองขับลองใช้กันนะคะ คันนี้ประหยัดน้ำมันมากๆค่ะ เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย เป็นอีโคคาร์ เจ็ดสิบสอง แรงม้านะคะ สำหรับคันนี้แนะนำใช้ในเมือง ขับได้ยาวๆเลยค่ะ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยขับสบายๆ สาวๆท่านใดนะคะ ที่อยากได้รถคันนี้ก็แนะนำเรียนเชิญได้ที่รถบ้านคุณวิทยาค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้ Nissan March คันนี้นะคะ เดิมๆป้ายแดงนะคะ ราคา สี่แสน กว่าบาทนะคะ แต่ว่า ราคาวันนี้เราเปิดเพียงแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้ Nissan March คันนี้นะคะ รถ อีโคคาร์ฉบับประหยัดนะคะ ประหยัดน้ำมันดีมากๆเลยนะคะ ในราคาผ่อนไม่เกิน สี่พัน บาทนะคะ ก็แนะนำเรียนเชิญได้ค่ะ ที่รถบ้านคุณวิทยานะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรนะคะ ซื้อสดซื้อผ่อนนะคะ ทางเรายินดีให้บริการลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ รถบ้านคุณวิทยาค่ะ ตั้งอยู่ที่ถนนเอกชัยนะคะ เยื้องๆกับโรงพยาบาลเอกชัยสมุทรสาครค่ะ จะเข้ามาดูมาชมรถหรือว่าเข้ามาลองขับกันก่อนได้นะคะ หรือว่าโทรสอบถามเข้ามาก่อนได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า สาม นะคะ หรือว่าแอดไลน์ตามด้านล่างเข้ามาคุยกันก่อนได้ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รถต้องขอตัวลาไปก่อน คิดถึงรถบ้านอย่าลืมคิดถึงคุณวิทยานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.